โรงแรมอมารีกรุงเทพมหานคร อมารีแบงคอก formerly Amari Watergate Bangkok ร่วมกับโน้ตเอเบิลแบงคอกต่อยอดจากกิจกรรม ที เอ็ม วี เอส Partnership Program โดย ทีเส็บ ที ซี อี บี ร่วมกับสมาคมธุรกิจสร้างสรรค์การจัดงาน อี เอ็ม เอ จับคู่ธุรกิจระหว่างสถานประกอบการ ไมซ์ เอ็ม ไอ ซี อี เพื่อส่งเสริม สนับสนุนการสร้างเครือข่ายผู้ให้บริการด้านการจัดงานแบบบูรณาการ ต่อยอดไปสู่การเกิดรูปแบบธุรกิจใหม่ และมุ่งให้เกิด Business Partner ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้แก่ธุรกิจ ไมซ์ เอ็ม ไอ ซี อี ของประเทศแบบครบทุกด้านจัด Amari Experience ต่อเนื่องปีที่สองในธีม สามร้อยหกสิบ องศา of Love A S E N S O R Y Experience คุณสุขมานมอนเดล Area General Manager ของ Amari Bangkok และ โอ เอ็น วาย เอ็กซ์ Bangkok Property กล่าวว่า จุดเด่นของโรงแรมอมารีโรงแรมใหม่ในธีม Contemporary Thainess ถือเป็นโรงแรมที่เพียบพร้อมรองรับการจัดงานหลากหลายรูปแบบรวมไปถึงการจัดการงานในตลาด เอ็ม ไอ ซี อี การจัดงาน Amari Experience ในครั้งนี้จึงพร้อมนำจุดแข็งด้าน service ชั้นเยี่ยม อาหารเลิศรส ทั้งยังตั้งอยู่ใจกลางเมือง และยังพร้อมเดินหน้าส่งเสริมเรื่องความยั่งยืน ผลักดันสินค้าจากผลิตภัณฑ์และผลิตท้องถิ่น พร้อมปลุกจิตสำนึกคนในองค์กรด้านความยั่งยืนมาสร้างประสบการณ์ในงานนี้เพื่อเข้าสู่การเป็น Eco-Friendly Event อีกด้วยคุณอัยรัตน์สิทธิภูลผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ โน้ตเอเบิล แบงคอก นาเทเบิล แบงคอกผู้เชี่ยวชาญด้านประชาสัมพันธ์ และการออกแบบประสบการณ์การจัดงาน Experiential Design กล่าวว่านอกจากตลาด ไมซ์ เอ็ม ไอ ซี อี เราจะทำยังไงให้คนเข้ามาเปิดประสบการณ์ในโรงแรมได้อีก มากกว่าการมาทานอาหารจัดประชุมจัดงานแต่งงาน เพราะคนเมืองส่วนใหญ่เมื่อมีเวลาก็เดินทางไปพักผ่อนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ในฐานะเป็นผู้ออกแบบประสบการณ์การจัดงาน Experiential Design จึงได้เกิด Amari Experience ขึ้น ความสุขเริ่มขึ้นด้วยการเปิดตัวของด็อกเตอร์อัครวัฒน์ศรีณรงค์มาพร้อมวง VieTrio VieTrio ซึ่งเป็นวงดนตรีคลาสสิกสัญชาติไทยวงแรก มานำเสนอ ออเคสตราที่มีความเป็น trendy immersive เน้นเข้าถึงคนผสมผสานและสัมพันธ์กับดนตรีในทุกรูปแบบ พร้อมเปิดตัว special guest สามเจ้าพ่อเพลงรักเบิร์ดกะฮาร์ทศิลปินที่อยู่ในวงการเพลงไทยมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปี และเป็นวงที่มีผลงานอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะปิดท้ายด้วยทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี กบ นักร้องนักแสดงคุณภาพเจ้าของเพลงฮิต ปาฏิหาริย์ ขีดเส้นใต้มาปิดท้ายค่ำคืนนี้ด้วย My Way ที่บอกถึงความตัวตนที่สุด โดยมาร่วมโชว์เพลงพิเศษในแบบออเคสตรา สามร้อยหกสิบ องศาครั้งแรกส่วนของโชว์ได้สลับกับการนำเสนอเมนูจากเชฟมิเกเล่ที่นำความร่วมมือกับผู้จัดจำหน่ายในท้องถิ่นต่างๆ ในการนำวัตถุดิบการทำอาหารที่สดใหม่และออร์แกนิกทั้งยังร่วมมือกับ เอส โอ เอส Scholar of Sustenance ในการนำขยะและสิ่งที่เหลือใช้จากบริการและกิจกรรมของโรงแรมให้กับพื้นที่ต่างๆ ร่วมรักโลกและสนับสนุนชุมชนไปด้วยกัน โดยมีการตกแต่งให้น้อยที่สุด เครื่องดนตรีส่วนใหญ่ไม่ใช้ไฟฟ้าและการลงทะเบียนและประชาสัมพันธ์การร่วมงานออนไลน์ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณยุทธชัยจรณจิตประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Onyx Hospitality Group โอ เอ็น วาย เอ็กซ์ Hospitality Group ร่วมมอบของที่ระลึกให้กับศิลปินอีกด้วย เมื่อสร้างอาหารเลิศรสและถูก curate ให้ลงตัวกับ Immersive Performance และศิลปะของดนตรีจึงเหมือนภาพวาดตรงที่โมเมนต์นั้นมันเกิดขึ้น และมันไม่สามารถเรียกคืนได้อีก ไม่ว่าคุณจะเอากลับมาแสดงอีกครั้งหนึ่งการแสดงเพลงเดียวกันก็จะสร้างปรากฏการณ์ที่ต่างกัน ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านที่มารับประสบการณ์ดีๆ ซึ่งกันและกันซึ่งโชว์ที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นจากศิลปินที่เก่งที่สุด แต่เกิดขึ้นจากเคมีที่ลงตัวระหว่างผู้เล่นผู้ฟังและสถานที่ ดอกเตอร์อัครวัฒน์กล่าวสรุปทั้งนี้ Amari Experience ได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลกรุงเทพสำนักงานใหญ่ โดยคุณจิรนัยบุญประสาทสุขผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดกลุ่มหนึ่งโรงพยาบาลกรุงเทพเผยว่า โรงพยาบาลมีแคมเปญโปรโมทให้ทุกคนได้มีโอกาสทักทายกับสุขภาพที่ดีได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Lazada ที่ใครๆก็เข้าถึงได้ ด้วยแพ็กเกจตรวจสุขภาพครอบคลุมทุกช่วงอายุและตรวจเฉพาะโรค เพื่อคงความเป็นอันดับหนึ่งของ Healthcare ในตลาดอีคอมเมิร์ซนับเป็นผู้ที่ร่วมสร้าง Eco-Friendly Event อย่างแท้จริง การจัด Amari Experience ปีนี้ได้แรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นอีกมากมายจากผู้ร่วมงาน โรงแรมอมารีกรุงเทพ และ โน้ตเอเบิ้ล แบงคอก จะร่วมกันมุ่งมั่นออกแบบประสบการณ์การจัดงาน Experiential Design ให้กับผู้ร่วมงานต่อไปให้อย่างรู้ใจต่อไปผู้ที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลกิจกรรม Amari Experience ที่